สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเปรียบเทียบนะครับกับ sarsi นะครับแล้วก็มิรินดารูทเบียร์นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับก็ในเรื่องของ packaging นะครับจะชอบของ sarsi มากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมันเป็นแบบแก้วไงเฮ้ยมันดู high class ดีนะครับแต่ของมิรินดาเนี่ยเขาจะเป็นแบบพลาสติกนะครับแต่ทั้งสองตัวนี้เหมือนกันคือ เป็นกลิ่น root beer เหมือนกันนะครับแล้วในเรื่องของส่วนประกอบนะครับในของ sarsi เนี่ยเขาเขียนนะครับว่าส่วนประกอบโดยประมาณว่าเป็นน้ำตาล 11.3%แต่ของมิรินดารูทเบียร์นะครับเขาเขียนว่าเป็นน้ำตาลนะครับ 4.5%แล้วก็กลิ่น root beer 0.26%นะครับ ก็ตัวนี้จะได้น้ำตาลมากกว่านะครับ แต่ว่าอยากจะรู้ว่า sarsi อ่ะใส่กลิ่น root beer ไปเท่าไหร่นะครับ เพราะไอ้พวกกลิ่น root beer เนี่ยก็คือว่าเขาต้องมีการใส่เบียร์แล้วแหละไอ้เนี่ยใส่ไป 0.26%แต่เนี้ยไม่บอกนะครับว่าเขียนแต่น้ำตาลเนี่ย โดยประมาณนะครับ 11.3%นะอยากจะรู้มากนะครับว่านี่มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่แต่ว่าในเรื่อง packaging นะครับเนี่ยจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับมันดูเป็นแก้วดูสวยดี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับ อย่างแรกเริ่มจากนะครับตำนานก่อนนะครับ กับ sarsi ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยหมุนหมุนดิ เฮ้ย เออ นะครับ เอ้ยตึ๊ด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 อันนี้เป็น sarsi นะครับกลิ่นแรงมากเนี่ยกลิ่นแรงเนี่ย นี่ฟองว่ามานี่ครับเทไปนิดนึงฟองขนาดนี้ มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ กับของมิรินดารูทเบียร์นะครับ ในเรื่องฟองก็จะน้อยกว่านะครับนี่เห็นไหมครับ ฟองขึ้นมานิดเดียวเนี่ยของเนี่ย root beer เนี่ยของ sarsi เนี่ยเฮ้ยฟองแบบอยู่นานมากอ่ะใส่นิดเดียวสูงขึ้นตั้งเยอะ แต่ว่าในเรื่องของเนี่ยครับ ของมิรินดารูทเบียร์เนี่ยขึ้นแค่นี้นะ แต่ของ sarsi เนี่ยขึ้นเยอะขนาดเนี้ยเฮ้ยแปลกมากนะครับ ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยกลิ่นของ sarsi นะครับ ก็มีกลิ่น root beer ที่แรงกว่ามิรินดาเยอะนะครับ เนี่ยแต่ชอบมากเลยดูสิฟองยังเต็มอยู่เลยอ่ะเนี่ยครับของมิรินดารูทเบียร์ถ้าไม่มีอ่ะแต่ของ sarsi อยู่นานมากคราวนี้ชิมรสชาติครับเนี่ยค่อนข้างเนี่ยชอบนะพอเทลงแก้วเนี่ยฟองจะอยู่นานครับไม่ถือว่าเป็นนะครับ อยู่ฟองสูงมากและอยู่นานด้วย ตรงๆนะ เหมือนกับว่ามันต่างกับ sarsi ในเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีก่อนนะเมื่อประมาณ2 ปีก่อนพี่เคยรีวิว sarsi ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับว่าเขากลับมาทำใหม่ในช่วง 2-3 ปีที่แล้ว ตัวนั้นน่ะกลิ่นยังแรงกว่าตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเหมือนกับเขารู้เลยครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณรักษา original ของ sarsi มากๆเนี่ยคนไทยจะกินไม่ได้นะครับเฮ้ยตัวเนี้ยลดนะครับ ความเป็น root beer ลงไปเยอะมากนะดังนั้นก็ยังสามารถกินได้อยู่นะ เนี่ยลดความเป็น root beer ไปเยอะนะครับว่ารสชาติถ้าเกิดใครเคยกินซาสี่เมื่อ2หรือ3ปีก่อนนะครับหรือเมื่อ10 ปีที่แล้วคุณลืมไปเลยได้เลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยตัวนี้กลิ่น root beer เนี่ยน้อยลงนะครับน้อยลงเฮ้ยทำได้ดีคราวนี้มาชิมมิรินดานะครับของมิรินดา root beer มิรินดา root beer เนี่ยกลับได้กลิ่น root beer ที่มากกว่านะครับคือมันจะมีกลิ่นของ root beer ที่มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันความหวานเขามีน้ำตาลแค่ 4.5 ไอ้นี่มัน 11% นะครับไอ้นี่น้ำตาลมากกว่า 7% ดังนั้นเนี่ยมันก็ได้รสชาติของ root beer ที่มีมากความมากขึ้นมากกว่านะครับแล้วก็ หวานน้อยอ่ะซึ่ง ถ้าเกิดใครไม่ชอบกิน root beer นะครับคุณจะบอกว่าพี่อั้นไอ้เนี่ยยาหม่องครับมันเป็นแบบยาหม่องอ่อนๆหรือนะครับเบี้ยนก็เคยรีวิวไว้นะครับของมิรินดา root beer เบี้ยนบางคนไปคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์เบี้ยนบอกว่าพี่อั้นเนี่ยมันเหมือนกลิ่นยาสีฟันจังเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับมิรินดา root beer นะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ